อือหือนชาสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างค่ะณตอนนี้โอ้โหเอ้ยด้วยอีกคน เอามือลูบคางแบบเพื่อความแน่ใจ โอ้โหอื้อหือขี้มืออร่อยจริงๆ โอ้สุดยอดจริงๆเลยกระดิกจมูกแป๊บ
กูไม่เห็นได้กลิ่นอะไรเลย
และนี่ก็คือภาพความน่ารักของสุนัขที่เอาไข่ถูหิมะ อือหือมีความสุขมากเลย โอ้โห ถูแป๊บถูแป๊บท่าทางจะคัน โอ้ สงสัยต้องลองสไลด์แล้วเป็นเนินเขาหำเอ้ย หิมะอย่างนี้นะฮะ ก็ อือหือนี่มัน spider ถุยไม่ใช่นะมันสไลเดอร์ นะฮะมัน slow แป๊บน่าน่ารักโบกหางไปทางซ้ายโบกหางไปทางขวาโบกหางซ้ายอีกทีนึง ขวาอีกทีนึง ครั้งที่สามเยอะไปแล้วพวกใจเย็นๆ จังหวะนี้นะฮะ โอ้โห ก็ดึงลงผิดท่า โอ้ยเก่งๆ เป็นลูกบอลเลย ฮะ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย โอ้ กลับบ้านแป๊บ ภาพไปจะมัวไปไหนเนี่ย โอเค ชัดละ อืม อืม เดี๋ยวอีกทีไม่แน่ใจไม่แน่ใจ เมื่อกี้นี่ยัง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 ไม่หายคัน เอาทีอืดยาวไปยาวไป โอเค ถ้าลงไม่สวยเลยพวกนาย ลงอะไรของนายเนี่ย เฮ้ย พวกนายมีความสุขดีนะ มึงถือกล้องอยู่มึงหุบปากไปสัตว์ โอเค นายจะทำอะไรของนายน่ะ อืม ยิ้มแป๊บ อืม รอหน้าให้กล้อง อืม สไลด์อีกทีนึง ฮึบ โอ้ ไข่อุ่นนะมึงงานนี้ โอ้ ไข่สดชื่น เอ้ย ไข่เย็นละงานนี้มึงเอ้ย โอ้ย จะจบหรือยังวะเนี่ย ภาคห้าไรยาวจัง ใครเป็นคนภาควะ เฮ้ย พวกเขาเช้ามาแล้ว ฮะ ว่าไงนะเขาเช้ามาแล้ว เออทำประตูแม่ง เอ้ย รอกูด้วย อืม ทาครีม เฮ้ย มึง เฮ้ย เดี๋ยวฉันช่วยให้ เออ เป็นไงล่ะไอ้ตุ๊ดไอ้อ้วน โอ้ มึงช่วยผิดที่แล้วสัตว์ เฮ้ย เดี๋ยว อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ อืม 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 พี่ ขับรถช้าอย่างกระเต่าเอ้ย ไฟเอ้ย เมื่อกี้มึงว่ายังไงนะบอกกูขับรถช้าอย่างกระเต่าแล้ว เต่าเพื่อนออกมา จัดเลยเพื่อน เอาเลย เออ เออ บันท้ายมาเมื่อไร เย้ เอาละครับเลดี้ออตันจังหวะนี้เขาจะโชว์พาความเจ๋งยังไง เอาเลยครับ เออ วู้ เค โอ และนี่ก็คือการฉีกขาในที่สาธารณะ โอ้ลุงมือสั่นจังเลยเอาไปสักเป๊กไหมโอ้ได้หนูโอ้ยสั่นสั่นไอ้หนูสั่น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 โอ้ยกินกินกินโอ้ยไม่เข้าปากเลยสักหยดเอาไปให้พ่อมึงแดกเถอะ ครับถ้าหากดูคลิปของผมจบแล้วก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆและสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์และแชร์กันด้วยนะครับถ้าหากชอบก็วันนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับไปดูกันเยอะๆนะยูฮู